อ่าสบายดีสวัสดีเด้อมากินข้าวนำกันเพียงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วมุมโลกเลยเนาะมาน้าสาวทางนิวยอร์กมากินข้าวน้ำตาลน้ำยายเด้ออีหล่าเด้อเฮ้อ
สบายดีสบายดีพี่น้อง มามากินข้าวนำกันหมกปลาซิวหน่อย
ลวกมะเขือนำ
คือว่าบ่อยากเห็นเนาะบ่เห็นหน้าเนาะเนาะ
อืม
เงียบๆดอกอีกจังได๋ก่อน
อืมอืมหมกปลาซิวว่ามะเขือพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวเช้าวันจันทร์เด้อวันนี้ฮอลิเดย์บ่ได้ไปงานไปการอยู่เฮือน
บ่ได้ไปการพักผ่อนพ่อแม่พี่น้องอืม
พักผ่อนนอนหย่อนใจ นอนดับพันดี
พี่น้องก็คือกันนะอยู่อเมริกาพักคือกันเบิดนะ
พักเบิดทุกคนนั่นแหล้วเว้ย <laughs> ฮอลิเดย์
<laughs> อืม
วันจันทร์เป็นวันอิหยังฮอลิอัน
ครับบ่เลย
คาราโบเดย์กินอันบักเขียก็แซ่บอยู่บักเขียขาววะเดี๋ยว
มะเขือน้อยบ่แม่นมะเขือยาวเลยมะเขือยาวบ่แซ่บ
อันนี้บักเขือปลูกปีกายนะมันหลายแล้วมาเด้อลูกสาวหน่อยลูกสาวหล่ากินข้าวนำแม่เด้อเงินมะเขือก็แซ่บอยู่ยังหลายอยู่เลยเนาะ
อืมดอกแม่
สอง
คือนี่นี่โดนก็มาล้นมาป่นกิน
สองสามกระตาค่ะปีกายได้ปลูกเจ็ดเป็ดต้นก็ได้เปลี่ยนตับไก่แซ่บมันไผ่ยกมือขึ้นใช่เฮาค่ะขับรถไป
อากาศกันในสวนงามๆ
ขึ้นเนาะอากาศธรรมชาติ
มาแวะซื้อจะซื้อมืออยู่ดอลสตอร์เด้อมาแต่ซื้อสองคนบ่
อยู่เพื่อนเรานะจังไปก็บ่ได้ซื้ออิหยังไปซื้อเกลือนำมาไว้คั่นสม เบิ่งในผักชีงามๆโยกขึ้น
หมกปลาจะจำมันเดินจุบกินเป็นตัวแล้ว จะมุน โอ้ยกินฮอตบาทหมกปลาพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ซ่อนปลาเจนา มาหมกอยู่ในเถียงนาโอ้ย มันมันคัก
ผักชีเนี่ยหอมดีเนาะ
แต่ข้าวสมัยยังน้อย พ่อมกปันกิน
มุกเอง
ปลาซิวคือว่าหลายเลยนะ ตามแจนา ยามเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
ปลาคอน
น้ำก้อนแจนา
หน้าเขายังปลาลาย ปลาบดกเบิดนะ
อืม
ข้างอยู่น้อง ทีนี้บาถ้าใช้จะเพื่อนได้
ว่า
นาง นั่นจะไปเมืองไทยกับผัวล่ะ
ไป
นั่งนอ
ข้างนอกอืม
ยินเขาว่า ทำงานเมืองไทย
พี่น้องไทยเพิ่นก็ซอยคนลาวขนาดเด้ บ่แม่นตั้งย่องเด้ซอยอีหลีละว่าซั่นจ้ะ
ทำมือเขาตายแย่จะ
บ่มีเมืองบ่มีอยู่มีกินกับ พากันไปเมืองไทยทำงาน นี่แหละ
พอไร
ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันขอมกขอบใจนำเพิ่นนะฮะ พี่น้องไทยก็คือคนลาวเราอืม
ว่าก็ได้เพื่อนได้ชาติในหลายคน หลายบ่เป็นหลายคนทุกๆคนบ่
มันเชื้อชาติเดียวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันตัดน้ำบ่ขาดไทยกับลาวนะ ไปสิว่านั่นใดก็ยากขน้อยนี่ พี่น้องนั่นนะพอเฒ่าค่อยก็เป็นคนไทย เป่าเมียอยู่ลาวก็ตายอยู่เมืองลาวเราก็ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเพื่อน
ไผ พี่น้องครับ อันนั้นนะ พี่น้องนะบ่เมียกับแม่ผัวนี่แหละเป็นคน สัตว์อันนั้นร่วมกันนั่นนะ
อืม
แม่นบ่แม่นเมียกับแม่นผัว เป็นคนไทยนะ
อืม มันเจอกับพี่น้องไทยกับเป่าผัวคนลาว พี่น้องลาวกับมาเมียคนไทย มันก็สายเลือดเดียวกันนั่นนะ แต่ข้าวสมัยตะกี้พ่อเว้าให้ฟัง ไปมาหาสู้กันไปยักอยู่ใส่ก็ได้ยักนอนใส่ก็ได้พยายามกันนะ
บ่ได้มีบัตรมีใบ
เออบ่ได้มีบัตรมีใบพ่อว่า สบายตะกี้เพื่อนเราอ่ะ
คือเรียนหนึ่งยังหน่อยมาพังลำอันพรชักออกมาหลัง นครอันบ่แม่นอยู่อุบล เพิ่นมาลองมาลำอยู่ไกลๆไม่เห็นอยู่เด้
อืม
แม่เห็นอยู่ หน่อยขามมานะแต่เด็กหน่อยขามมา มาฟังลำพรชัก คอนเสิร์ต ของบ้านนั้นแคมของอยู่แน่ได้ยินอยู่หมอดำอยู่ยัวอยู่
ฮักแพงกันน่ะดีพ่อแม่พี่น้อง ไปพุ่นกินปลามาพี่ต้องกินเบียร์เด้มาเมืองนอกนี่เบียร์หลาย <laughs> กินหลายส่ำใด
กินดอกเบี้ยนะ
ชีวิตคนเฮา ฮักกันนานๆพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนเกิดมาบ่ฮอดร้อยปีจักคน เจ้าก็จากกันไป
จ้า ผักขาวทองงามงาม <coughs> สวนกันหน่อย กินบ่เบิดปลูกน้อยเดียวมันเด่นป้าโตมันดอกครับบ้านเดินบ้านเต็มเบิดป่าบักสะดีแม่นเบิด
ทางทิ่มก็ยังคืนมาอยู่
เป็นแล้วมันตาย
บ่ฮู้
หลายโพด
วางขน้อยขุดทิ่มก็บ่หลาย ขุดขุดขุดเอาหากมันดึงออก
บ่มันดึก
อืม
ดึก บ้านเพราะว่าฉันเขาบอกว่าตัดหญ้าตัดเอ่อจักตัดหญ้าจัดตาย
อืม ของพ่อมาสั่นว่าตายของเรา
ก็ก็เป็นตาย อ้าวตัดได้ให้งาม บักของเฮาเนี่ย
ของเราใบน้อยๆบางๆแซ่บเลย มันบ่หนา
นี่แบบอยู่กระดานนี่
เฮามานำเราทีหนึ่งเอามาปลูกข้างกะลานี่
แบบ อยู่กระดาน อันนี้ใบหนา ใบหนาตัวตัวตั้งหัว สวนเฮาเนี่ยใบหน้าหนา ใบหน้าใบแดะ
อืม
มันก็แซ่บคือกันอยู่ ขนมมา เขาว่าให้กินเอ่อ ดีสั่งว่า ผักขาวทองนะ
มันก็ดีต่อสุขภาพ
เบาหวานบ่ อาหารเขาหาอันมาปั่นเขาก็กินบ่ได้
อืม
คันกินดิบๆจังสีกินเป็นต้นสีได้อยู่
มันกินดิบแบบนั้นได้
ไปปั่นนั่นมันคือว่าคิ้วกว่าเก่า หมิ่น
กับเดียวกับผักตังไซเพิ่นว่าลดความดัน ขน้อยมาสกัดเอาน้ำมันโอ้ยกินยาก
กินเป็นด้ำโล
อืม เอากินเป็นลำมันไปกินได้
กลิ่นมันออกแห้งบ่ได้ไร
อืม มันขิวจักแบบใดบุ
คิดไปตายก็อยากเนาะ
อืม
ก็นอนกินบ่ได้แล้วหมกปลาซิวกับเขาวบ่แล้ว <laughs>
มันเป็นแล้วเบิด
ก็เลยบ่แล้วหมกปลาซิว อยู่บ้านก็คือกัน
กินยากเมียเนี่ยก็น้อยกินได้เบิด
ก็ได้มักเดือของกินอยู่บางอย่าง กินได้แน่กินแน่บ่กินเขาก็บ่กิน อืมหลับปากบ่เฮ้ย
อืม
ปลาไปเวทเท่าได้มี
โอ้ยรับปากก็คักกันแล้วเว้ย ประกาศมี
ขาดผักชีเขาในสวน ข้าวดันบ้าให้เฮ็ดลาบปลา
อืม
เอ้ยก้อยปลาเนี่ยมันเฮ็ดไปนี่ ขอโทษลูกหลาน
มี
ยังบ่ทัก
มีเวลาก่อนเนาะ
มันมีแต่มันทำบ่ทันคิดอยาก
อืม ที่เราบุกขึ้นยากมันก็ มันก็บ่ทันอยากเฮ็ด <laughs>
มันบ่ทันคิดอยาก ก้อยก้อยลาบๆเลย แต่สิก้อยก็บ่รู้
ยามยากก็ยากแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปเฮ็ดแกนติดตามเลยลูกหลานในหมู่คู่ ประเทศนั้นปุบปับเลยหรอก
นี่ก็น้อยขึ้นยากมกปลาซิว
เอามาแต่โตโดดเด้
อืม
ทิมเพียง นวลเด้อเนี่ยมะเขือ
อืม อืม
กับตับตับ ถือตับกัน
มะเขือก็ลวกไว้แบบนี้น่ะอืมไว้ลวกแม่น มันยากกับมันนึ่งป่นพ่อแม่พี่น้องมันก็แซ่บอยู่
ลวกไปเป็นช่องสามกระตาพอ หนึ่งใบมะเขือเนี่ย
ดอกแคก็จักตัวได้ส่งยังบ่ทันได้กิน
ปีนี้ปีนี้บ่จะบ่ได้ปลูกมะเขือหลายนะปลูกแต่หาหกต้นมะเขือเปราะ แดะนะแต่สิแซ่บบ่แซ่บเอามาปลูกข้างแดะ
อืมลองเบิ่งจักแม่นจักบ่แม่นบ่เห็น
เป็น แม่นั่นแหละแม่อินเราเคยเอามาปลูก
มันบ่เห็นรูปมัน
บ่แม่อินเคยเอามาปลูก แดะนี่ เป็นบ่ได้ปลูกปีกายเฮาอย่าได้แนวเราอะ เราปลูกได้
อืม
เดี๋ยวเอามาซื้อมา มะเขือข้างกบนี่บอกเขาเจ้ากะเขาปีหน้า อยากได้มะเขือข้างกบเนี่ยมา
อืม โอ้ยมื้อก็เตรียมสู้งานแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไปจมนะ
พักผ่อนสามมื้อก็มีแฮงน้อยหนึ่ง
บ่ต้องจมดอก
บ่เฮ็ดมันก็บ่ได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่คืออยู่บ้านเมืองเฮาแหละ บ้านเฮาได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนากิน ข้าวเต็มเล้านั่งเว้าก็คือ คือเพิ่นเว้าแหละ มื้อใดขี้คร้านก็บ่ไป หาอยู่หากินมื้อใด มันก็ไป บ้านเฮาธรรมชาติ
เห็นเขาแตกพวกพวกไปหาเห็ด
อืม กินเพื่อนนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเห็ดปวกเห็ดเพาะเห็ดดำเห็ดบดเนาะ
บ่แม่นที่เฮ็ดบ่ยำให้บ่ออก
ห้องห้องขวัญกินน้ำนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
เฮ็ดละโงก
อืมเห็ดละโงก
เฮ็ดเพาะเฮ็ดละโงกเดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่าพาตายแค่ไหนยังจะเมื่อกินเห็ด เห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดบดนี่ขึ้นอยากเลยพ่อแม่พี่น้องเห็น เพิ่นแกงใส่หั่นใส่นี่โอ้ยว่ะ
ขนาดเขาบ่มักได้เฮ็ดละโงก
โอ้เห็ดละโงกมันก็แซ่บ
เฮ็ดเพาะนี่มักอยู่ เขาบ่มักแกงใส่ข้าวเบื่อ
บ่แกงใส่ข้าวเบื่อมันบ่แกงใส่ข้าวเบื่อมันคือบ่แซ่บเลย
บ่
แกงใส่ข้าวเบื่อก็ใส่ส้มใบติ้วโอ้มันก็สุดยอดนะเฒ่าเอ้ย
บ่การแกงส้มคนมักซื่อ บ่ใช่ข้าวเบื่อ เฮ็ดดีในทางคือกันอือ แกงส้ม ใบบักขามอ่อน ใบส้ม
อืม
อันใบบักเหมาแค่นั้น
ฮะพี่น้อง เอฟ ซี กินกันดึกมาทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยพอได้น้ำลายออกนำ <laughs> โอเคเนาะ
โอเคพี่น้อง
อ่ะขอบมขอบใจ ลูกหลานญาติพี่น้องเบิดทุกคนทุกคนนั่นแหละ
ขอบใจเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ที่ติดตาม เพื่อให้กำลังใจ ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สบายดี